วันนี้พี่กระแตสาว 2,000 ปีจะมาให้เทคนิคสวยภายใน 1 นาทีนะคะ ด้วยการใช้ผ้าโพกผมนะคะ ไม่ต้องสระไม่ต้องไดร์ไม่ต้องเซตไม่ต้องหนีบแล้วก็ได้ทรงผมที่กิ๊บเก๋ค่ะ ผ้าที่ใช้นะคะจะเป็นผ้าที่มีความเบาบางไม่หนามาก แล้วก็ความยาว 1 เมตรพอดีค่ะเพื่อนๆค่ะท่าที่1นะคะคล้องคอค่ะ นะคะ แล้วก็มัดค่ะ มัดธรรมดาเลยค่ะ แล้วก็ อย่างนี้เลยค่ะ เราต้องเก็บนะคะ มัดแล้วก็เก็บผมขึ้นไปเลยค่ะ ให้แน่นนะคะ แล้วก็ ย้อนกลับลงมาค่ะนะคะ แล้วก็มัดข้างล่างค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ แล้วเราก็ดันขึ้นไปนะคะ คนที่หน้าผากกว้างก็ไม่ต้องดันสูง คนหน้าผากแคบก็ดันสูงๆหน่อยนะคะ แล้วก็โชว์หูนิดนึงนะคะ การโพกผ้า ที่จะทำให้กิ๊บเก๋นะคะ เราก็ต้อง เปิดหูนิดนึงค่ะ แค่นี้ก็จะเก๋มากเลยนะแล้วก็ใส่ตุ้มหูอะไรก็ได้ที่มันดูเราคิดว่ามันเก๋อะ เป็นห่วงๆหรืออะไรที่มันใหญ่ๆหน่อยเนาะ ได้ไหมมันก็จะดูแบบว่าไม่ธรรมดา สีผ้าเราก็ดูให้เข้ากับชุดของเราเนาะ อันนี้เสร็จละนะคะ ถ้าเราผมสั้นเราก็ได้ปล่อยได้เลยสำหรับคนที่มีผมหน้าผากสูงหน้าผากอะไรมากมายก็อาจจะ เอาไหล่ผมลงมานิดนึงอย่างนี้ก็ได้ค่ะ ปล่อยไหล่ผมลงมา ก็จะช่วยความ เก๋ไก๋สไลเดอร์ให้เราอีกนะ ประมาณนี้ท่าที่2ง่ายมากเลย นี่ค่ะ ก็พับครึ่งเหมือนเดิมนะคะ เก็บผมให้เรียบร้อย ท่านี้จะหวานมากเลย ผูกโบค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นสำหรับสาวหวานแล้วก็ดันขึ้นไปนะคะ อย่าลืมเปิดหูด้วยค่ะนะคะ เปิดหูด้วย นี่เห็นไหมก็จะดูอะไรที่แบบว่ากริบเก๋ ถ้าคนผมยาวนะคะ เพื่อนๆก็มัดข้างหลัง มันก็จะได้อะไรที่แบบหวานมากนะคะ สวยเนาะอันนี้เป็นท่าที่2แบบที่3นะคะ ขอเป็นผืนนี้ อันนี้จับไปเท่ากันพับครึ่ง แล้วก็ นี่เลยค่ะ อันนี้ต้องอยู่เหนือหูนะ แล้วก็มามัดข้างหลัง มัดให้แน่นเลยค่ะ เป็นการล็อกนะคะแล้วก็มาค่ะ อันแรกอยู่เหนือหูเห็นไหมแต่พอย้อนกลับขึ้นมานี้ อยู่ใต้หูค่ะ มันจะได้กิ๊บเก๋มัดนะคะ มัดเป็นโบค่ะ มัดเป็นโบค่ะเนาะนี่นะคะ ก็จะกิ๊บเก๋มากเลย เห็นไหมเห็นไหม นะแล้วก็ดันขึ้นไปจัดทรงให้สวยงาม เพื่อนๆค่ะ การคาดผ้านะคะ จะต้องโชว์ใบหูนิดนึงค่ะ ถึงจะสวยนะนี่ตุ้มหู ผ้ามันมีลายและเราก็หาแบบที่มันโอเคนิดนึง เป็นห่วงใหญ่ๆก็ได้จะทำให้เราเก๋มากเนาะท่าที่4นะคะ เพื่อนๆค่ะ พับครึ่งค่ะ แล้วก็เราคล้องคอเลยค่ะ อันนี้ง่ายมากเลยนะคะคล้องคอ แล้วเราก็สอดเข้าไปในนี้ ค่ะ แล้วก็ ขึ้นไปเลยค่ะนะคะแล้วก็ดันให้แน่นนะคะเพื่อนๆค่ะเป็นการล็อกนะคะล็อกให้แน่นที่สุดเลยนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็นี่ เก็บค่ะเก็บชายนะคะแล้วก็ดันขึ้นไปค่ะ นะคะก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ดึงหูลงมาค่ะอย่าลืมนะคะ ได้ไหม ท่าต่อไปนะคะผืนนี้ มัดปมเพราะว่าปมมันจะใหญ่แล้วสวยท่านี้ง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะชายผ้าต้องเท่ากันเพื่อนๆมัดปมอยู่ตรงกลางเลยค่ะนะคะมัดปมผ้านะคะ มันจะสวยตรงปมนะคะ มัดเลยนะคะให้ปมอยู่ตรงกลาง ปึ๊บนี่ไม่ต้องแน่นมากนะคะ แล้วก็อย่างนี้นะคะ เหนือหูนะคะเพื่อความมัดให้แน่นมัดให้แน่นเลยค่ะเห็นไหมมันจะสวยตรงปมเห็นไหมคะ <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาปมไว้ตรงกลางหรือข้างๆก็ได้ค่ะแล้วก็มัดอย่างนี้เลยค่ะ หรือคนผมยาวแล้วก็เอาเป็นมัดเป็นโบเลยก็ได้นะคะ แล้วก็ดึงลงมาปิดหูนะคะอย่าลืมนี่ เห็นไหมก็จะได้อะไรเก๋ไก๋สไลเดอร์ โอเคไหม แก๊ก แก๊กอันนี้เป็นแบบที่5แล้วก็เดี๋ยวพี่แต่ก็จะเอามาให้เรื่อยๆนะคะสลับ กับท่านวดหน้าเนาะแล้วก็อาจจะให้เทคนิคการใช้ผ้าอันเนี้ยเป็นผ้าพันคอแบบเมื่อกี้พี่แต่ก็คือเราสามารถทำเป็นผ้าพันคอได้หลายแบบเลยนะคะมีโอกาสพี่แต่ก็จะนำมาแบ่งปันท่าใหม่ๆแบบใหม่ๆนะคะทั้งคล้องคอทั้งมัดผม